กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ
มาอีกแล้วห่างหายไปหลายเมื่อหลายเว้น
ครับ
ยากภารกิจคือการปลูกสามมัน
<laughs> อืม
โอ้เป็นสามถ้าปลูกไม่เบิด
ครับ โอ้ซ้ำปลูกไม่แม่นบ่พ่อ
อ่า
<laughs>
ปลูกปลูกไม่เบิดเลย
อืมปลูกไม่เด้อพี่น้องเด้อซ้ำปลูกไม่เบิดเลยว่าซั่น
งาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากหลายพี่น้องเพิ่งยากหากล้วยให้หมูเจ้าน้ำละเอาเมื่อนี้วันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเด้อ
อ่า ครับ ครับผม
อี พี ที่สี่สิบเก้า
ครับผม อี พี ที่สี่สิบเก้าเนาะอืม
ขอบคุณ ขอบคุณอัน เอฟ ซี บาวสายชนเด้อ
ครับผม
รวมเพื่อเมืองจังหวัดไอศรีสะเกษเฮาเอาแม่ท้องไปลงมืออื่นเด้อพวกไก่จัดไปมืออื่นเด้อเตรียมตัวต้อนรับ
ครับผม อืม ครับผม ครับ
ผู้ใดถือเลขเมื่อนี่ก็มาซื้อควายหมานบ่เนาะ
<laughs> บ่ได้ถือเลขเบอร์นี่มาซื้อควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อฝนก็ตกแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นขอย ข่อยก็ถือกอยู่
อ่า ครับ
ถือกตัวเดียว
โอ้ถือตัวเดียว
ข้าเจ้าเลยบ่ใจ
<laughs> โอ้ ครับ
บ่ได้เครื่องหอดเครื่องคา
ครับ
ถือกตัวเดียวเอาเศร้าเสื้อละบัดนี่แต่ว่าขันวันที่สิบห้าสิบหกขันได้โตดีก็บอกได้ล่ะ
อืม ครับผม ครับ <laughs> เอา เอฟ ซี ก็เม่นเขามาบอกกันเด้อ
<laughs> เออ
อ่ะผู้ใดได้ตัวดี
เอา เมื่อนี้มีสองรายการเด้อ
ครับ
ซื้อสองเป็นรุ่นสามแล้วก็กับแม่ทองเฮา
อืม ครับผม
เอาห่างหายไปหลายมื้อ
เอาเบิ่งกันเลยเนาะกับคู่ที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
อ่าเอากันกับคู่ที่หนึ่งเลยครับ
เอา เอาไอ้รายการหนึ่งแม่นี่ความสูงพันร้อยสามสิบเจ็ดบอกรวมสถานะเพิ่นผสมไปได้เดือนหนึ่งครับเพชรลำโขงเด้อ
อืมตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
หลายจะไปกินมันพอเด้อ
อ่าครับผม เนี่ยพี่น้อง ตัวแม่เพิ่นนี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับเนี่ย
พ่อฟังแปดริ้วแม่สายเพชรอุดร
ครับผม
อ่ะ
อืม
อามมูเจ้าสิพ่อหูจักแล้วล่ะเพชรลำโขงได้เดือนหนึ่ง
ครับ ครับผมสถานะแม่เพิ่นนี่คือผสมไว้ได้เดือนหนึงแล้ว
แมน
อู้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นลูกที่ใดนี่พ่อ
ลูกแรกนั่นลูกตัวเมีย
อืมครับผมเนี่ยเอาเอา
ลูกลูกตัวนั้นเดี๋ยวสิสาธยายฟังก่อนให้มันแล้วเป็นขั้นตอน
ครับเอานี่เด้อครับผมผมจะให้เบิ่งลูกเป็นลูกตัวเมียเนาะครับเนาะ
ลูกตัวเมีย
อู้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่คุณ
คุณมามามาอิชบาแก้ว
อ้าตัวคนข้ากินยาเด้อพี่น้องนะ
แม่เพิ่นขอยบ่อยากกวนเพิ่น
<laughs> ครับอืม
นี่นี่ลูกนครหลวง
เอานี่ โอ้เป็นลูกของพ่อนครหลวงนะพี่น้องเด้อ
ได้หาเดือนเด้อ
กับลูกสาวพ่อนครหลวงหาเดียนนะพี่น้อง
โอ้ ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อย
อ๋อ <laughs> พี่น้องเพิ่งเอากล้วยหน่อยหาเดียน
เนี่ยลูกนครหลวงนครหลวงอำเภอเมืองตำบลหนองยางอำเภอเมืองจังหวัดดอนยางจังหวัดสกลนคร
อืม
พ่อเก้าเจริญแม่เพชรเชียงคำเด้อ
ครับผมพ่อนครหลวงอู้ลูกสาวนครหลวงพี่น้องอ๋อเบิ่งเท่าล่ะพี่น้องเบิ่งไทยครับผม
เพิ่นหิวหญ้า โอ้ยหนังเป็นไอ้ว่า
ตัว
หนังนี่เป็นข่อยว่ามันแปดสั้นเก้าสั้นคุณ
อืม ครับเนี่ยตัวแม่เพิ่นนี่ก็เป็นลูกตัวแรกของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่ง แมนแมนแมน
ตัวที่สองนี่เพิ่นผสมใส่เพชรลำโขงไว้ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าทีละ
เนี่ยตาแต้มแจ้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเด้อตัวแม่เพิ่นนี่เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวอุ้ยหุ้ย
แข้งขากีบเล็บกีบเท่าดีนะครับโอ้บกข้าวใหญ่ครับผม
เฮ้ย มาเบิ่งหนังมาเบิ่งหนัง
เนี่ยพี่น้อง
มาเบิ่งหนังข้างพี่เด้
ครับผม โอ้เนี่ยอยากให้พี่น้องเบิ่งตัวลูกเพิ่นเนาะ
โอ้
เนี่ยพี่น้อง
สูงสวมแม่ครับคุณ
ว้าวตัว เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงต่างเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยคุณ
ว้า โมเมนโมเมนว่าย่องนะพี่น้องนะ
เป็นลันเป็นลันอยู่ปันอันหมูสามชั้นวันนี้
อ่า ครับคุณอ่ะป้า
โอ้
กล้วยหน่อยห้าเดือนพี่น้องเบิ่ง
โอ้ เออ
เนี่ย
นี่แหละมันจังคัก
เธอพี่น้องเอ้ยดีเป็นลูกตัวแรก
ได้ห้าเดือน
ลูกตัวแรกของเพื่อนเนาะพ่อเนาะ
แมนตัวที่สองเอาถ่ายสองเดือนกันมุเจ้าจังเป็นรุ่นเราเด้อ
อืม ครับเนี่ย
ถ้าลูกกินยาใจดาขั้นแก้ว
ว้าเธอพี่น้องเมืองเอาปล่อยเพิ่นเรียบหญ้าโดดครับผมเนี่ยฝนก็เพิ่งตกเนาะพ่อเนาะ
เออ แมนแมน
อ่าฝนเพิ่งตกพี่น้องนี่หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเริ่มเขียวขึ้นมาเนี่ยแล้วครับ
ยาก็สิเริ่มโป่ง มันคอยก็สิเริ่มงามแล้ว
ครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งลูกกับแม่ซ้ำกันเอาเลยพี่น้อง
เอา
นี่ชุดนี้ก็คือซื้อสองเอาไปรุ่นสามเนาะพ่อเนาะ
แมนเปิดหกสิบห้าคะแนน
อ่าเอาไปรุ่นสามโอ้เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทได้พี่น้องเด้อ
แมน
อ่าหกหมื่นห้าพันบาท
ถ้าซื้อลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ข่อยก็ยังมัก
นี่ พี่น้องเอ้ย
ช่วยยังมาส่งนมลูกให้แต่
ครับผม นี่แหละพี่น้องเขาถึงว่านี่แหละแม่ทรงลูกเนาะทรงอ่าแม่ทรงลูกถ้าแม่ไปประกวดแม่พันธุ์นี่แม่ทรงลูกนี่ห่วยก็สิบ่ได้อยู่ที่พ่อ
เออมา
อ่าเพราะว่าเบิ่งเดี๋ยวเราพี่น้องเบิ่งผลงานเพิ่นเอาครับผม
<laughs> เบิ่งรถโอ้ยหนังเป็นเบียดเป็นเบียดเป็นลั่นเป็นลั่น
อ่าอยากให้พี่น้องเบิ่งผลงานเพิ่นเอาครับเนี่ยเบิ่งผลงานเอาครับ
เอาเปิดไว้หกสิบห้าคะแนนเอาไปรุ่นเอา
เนี่ย ว้าตัวพี่น้องเนอะ
ถ้าซื้อกับลูกข่อยก็ว่ามันโอเคไม่ใช่สอนหรอกละ
เนี่ยอยากให้เบิ่งคักๆพี่น้องงาม ห้อยน้อยตัวนี้เนื้อหนังดีเลยแหละครับผม เบิ่งเพิ่นห้าวใส่หญ้าครับเนี่ย
<laughs>
หัวก็ได้พ่อหญ้าเขียวเนาะพ่อ
เออ หัวตะโปงมันอยู่
เนี่ยพี่น้องหัวตะโป่งหัวตะได้พ่อหญ้าเขียวเด้อ
เวลาจะจะไปเหยียบมันพอเด้อ
เนี่ยพี่น้อง
พอแห่ง หายาก
โอ้เนี่ยผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ฝนตกฝนลงแล้วล่ะพี่น้อง
มามาพี่พี่ งานหายาหา
อ่าหญ้าก็เริ่มเขียวเริ่มมีแน่ครับ
หากล้วยไปใส่
เนี่ย
อืม เอา
เนี่ยชุดซื้อสองเอาไปรุ่นสามพี่น้อง
แม่นขันมักกะ
ครับผม
เบิ่งลูกมันข่อยอ่อนซ้อนต่อลูกพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเฮาถึงว่าหาถ้าแม่นหาควายเลี้ยงเฮาก็หาเบิ่งที่แม่ที่เพิ่นส่งผลงานเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าส่งผลงานให้มีเห็นผลงานติดเลยพี่น้อง
โอ้ยหญ้าไหม
อ่านี่ครับผม
หญ้ากำลังโป่ง
<laughs>
โอ้ลูกเพิ่นอีหลายจะไปกินมันพอเด้อ
อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนลูกเพิ่นครับผม
เอาอันมากัดจริงกลางกันเข้ามาเด้อ
อ่าหันมากกะ สนใจกระโทรกันเข้ามาเนาะ
แม่น
อ่าสนใจกระโทรกันเข้ามาครับผมกับชุดที่หนึ่งอ่าซื้อสองเอาไปรุ่นสามพี่น้อง ก็คือเปิดไว้ในราคาหกหมื่น ห้าพันบาทครับผม ตาลูกก็คุ้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
อ่าเอาผู้ได้มากกะโทรเข้ามาครับ เอาครับผมมาพบกับแม่ที่สองเนาะครับ
เนี่ยครับผม
<laughs> เอาพ่อแม่ที่สองนี่สถานะเพื่อเป็นแน่นอน
เอาแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อพี่น้องอุ้ยคุณนะพี่น้องเอ้ย
แม่น สถานะเพิ่นท้องห้าเดือน
ครับผมสถานะท้องห้าเดือน
เออท้องกับห้าเดือน
นะพี่น้อง ครับผมเนี่ย
กับท้องสุกเด้อ
อ่าสถานะท้องกับพ่อทองสุกได้ห้าเดือนนะพี่น้อง
ท้องสุกเป็นผู้ใด
ครับ
ทองสุกพ่อโชคกระบี่แม่เพ็ญ
ครับ
โอ้ท่ายาทองสุกเจ้าทองพญาโอ้งามงาม
อืม
สายพัฒนาดีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ว่าแต่เป็นสายพัฒนาเฮาแต่ว่าคนเฮาเนี่ยมักบ่คือกัน
เนี่ย ครับผม
เอองามเพิ่นงามโตผู้ข่อยก็บ่ได้ย่องมากมาย
ครับผมงามเพิ่นงามโตก็คือว่าล่ะพี่น้องอ่า
ให้ แม่น
เพราะว่าเฮาไปซื้อมาเฮาก็เรียกโตบ่ได้เนาะ
แม่น
อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นอาจสิมักคอตัวนี้เออมักคอตัวนั้นพี่น้องมันก็เลือกบ่ได้ครับผม
อืม
เอา
มามาเราหาเดือน
เนี่ย
ข่อยบ่อยากจับเข้าเพิ่นอยากปล่อยเพิ่นกินหญ้าตามธรรมชาติ
<laughs> อยากให้กินยาเป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อเอา
แม่น
เป็นธรรมชาติครับผมมือนี้มากับธรรมชาติ
หัวตะโปงนี่พี่น้องนี่ฝนตกได้สี่ห้ามื้อนี่
อืมครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับผม
เพิ่นเล่ม น้ำเว้น
โอ้เล่มหญ้าพี่น้องเนี่ย
ตาแต้มแก้มกระจำ
ครับแม่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกเป็นลูกที่ใดพ่อในท้อง
เอาเอาอีหลายผม ใส่ลูกที่สาม
เป็นลูกตัวที่สามอยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แมน อืม
ครับผมโอ้โครงสร้างใหญ่ครับ
เลี้ยงกินงานี่กินดีโพดเวลาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
เนี่ยเอาว่าจับเบิ่งหน้าตาจักหน่อยนะพ่อเอาเออ
นั่นน่ะ น้ำจังสีตัวบ่อยากไป
<laughs> ว่าอยากกวนมันวะ
แม่นคือเฮาหิวเข่าดิ
โอ้พี่น้อง
คันเฮามันคนไปดึงยังก็ย่อสวงแน่ศอกสองก็ดิ
ครับผมนี่แหละพี่น้องจ้ามเพิ่นเพิ่นกำลังกินเนาะ
เฮาเบิ่งแข็งทีละคัน เออ
เพิ่นกำลังกินกับปล่อยเพิ่นกินพี่น้อง
แต่ว่าตาแต้มแก้มจ้ำคือเก่า
อ่าตาแต้มแก้มจ้ำหัวหมอท้องเด้อพี่น้องเด้อกำไรหน้าหลังมีพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าดีครับ
โอด โอด ผู้เครื่องเบิดแต่ละค่อยพอยังไกลก็
เนี่ย ป้าตัวตัวนี้มาได้ยาวเด้อพ่อ
อืม
ได้ยาวเนาะแม่แม่นี่ได้ยาวได้โค้งสร้างใหญ่ครับผมผมเบิ่งเพิ่นกิน
ก็ว่าพอไปพอมา เป็นสมุดแต่ยังไป
เนี่ย
เออสมส่วนเพิ่นละ
โอ้เล่มนี่จำเลยเด้อพี่น้องเด้อเล่มหญ้ากัดหญ้าแปนเลยพี่น้องเบิ่ง
อ่ะ กินนาดีเก็บม้นดีดีที่พี่น้องนี่
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับผม
อืมเอาเบิ้ง
เนี่ยครับผมเบิ่งโอ้ทรงเขาก็งามพี่น้องนี่เบิ่งครับผม
เออเบิ้งจ้ะ อืมบ่ต้องไปกวนเพิ่นตอนเพิ่นหิว
เนี่ย กีบเล็บกีบเท้าเด้อพี่น้องเด้อนี่กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับเด้อเล็บบ่ขี้บ่กายเนาะ
แม่น
เนี่ยพี่น้องขวัญจอมดีพี่น้องอ่าเนี่ยเบิ่งช่วงท้ายพี่น้อง
เอาเบิ้งไทยเบิ้งไทย หาง หางก็โอเค
นี่ ครับผม
หางก็งามกับพวกกะลำ
พูดเบิ่งพี่น้องท้ายหางเพิ่น
อืม
เนี่ย หางกระไรครับผมถ่ายยังไงเอาพ่อจับโซ่อีกจะพี่น้องเบิ่งจักรอบเลยนะเอาเออให้เพิ่นยืนให้พี่น้องเบิ่งงามๆจักรอบเนี่ย
มันเห็นบ่ นี่ บ่อยากไปกวน <laughs> เดี๋ยวไอ้หลายมามาพี่
<laughs> เออเอาเอาเอาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนี่เอายืนให้งามๆให้พี่น้องเบิ่งจักรอบเลยพุ่นอู้พี่น้องเบิ่ง
มา ครับ มา มามาเอ๊บ
เบิ่งความใหญ่พี่น้อง
โอ้บ่มันธรรมดาอีกนี่ก็ได้เอ๊บเอาเอาเข้าเดี๋ยวเข้า
อ่า ครับ พี่น้องเบิ่งความใหญ่ความยาวพี่น้อง
เอาไป
อ่าทั้งใหญ่ทั้งยาวจัดท้ายจังน้อยพ่อเออพูดนะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ถอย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  ถอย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 
โอ้พี่น้องเบิ่งพุ่นพุ่น
ถอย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 
อีกน้อยนึงครับเออพูดนะควัน
ครับ เอา
ว้าเถอะพี่น้องเอ้ย พูดนะ
ไว้แม่นี่เด้อความสูงพันร้อยสี่สิบสองบวกลบสถานะเพิ่นท้องครับอันนั้นเด้อ
ครับ
เพิ่นท้องครับท้องสุกได้ห้าเดือน
ครับผม
รับประกันให้นั่นให้บอกเพิ่นหิวเพิ่นบ่
เนี่ย
เอาเอาอยากกินซะบัดนี้
<laughs> เอาเอาปล่อยเพิ่นกิน
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดคะแนน
อืมเปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับแม่ท้องแม่นี่เนาะอ่าส่วนสูงเท่าไรก็พ่อ
กินมานี่ เพิ่นหิว ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องเป็นลูกตัวที่สามในท้องนะครับ
แมน แมน
เนี่ยท้องห้าเดือนแล้วพี่น้องเอาพ่อดึงนาเพิ่นมาทางพี่นะครับเออฮะ
กินบัดนี้ เอามาหนามาพี่พี่เอียเอียเอียงหน่อย
ครับผมข้างนั้นกับเป็นปลามันนะพี่น้องเด้อมันกับทั้ง สามเนี่ยทั้งต้นน้อยต้นใหญ่พี่น้อง
เออ อันนั้นพันมันเดี๋ยวซื้อน้ำเน็ตดอกนั้น
<laughs> อ
พันือีเลี้ยงน้อย
ม โอ้ยเลี้ยงน้อย
แมน
เนี่ยพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่าอยากได้พันมันก็ ทักเขามาได้ครับผมนะทักเขามาได้พันมันอันนี้ก็สั่งเขามาคือกัน
<laughs> สั่ง
อ่า
ได้ซ้ำนี่ละเอาหดน้ำเอา
เนี่ยพี่น้อง เอาดึงหนาเพิ่นมาทางพี่พ่อเออดึงหนาเพิ่นมาครับ
เฮ้ยนี่แหละแนวว่าจะกวนเพิ่นเป็นจังซี่ละนี่เนี่ย
เนี่ยพี่น้องเพิ่น
อันยามเล่นก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องกับหัวตาออกมาลำ
ครับห่วงกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าควายยามมื้อแลง
อืม แต่ว่ากินหนาเย็นเก่งกล้วยตัวนี้ก็ได้
อ่าส่วนมากเพิ่นสิกินหญ้าช่วงยามมื้อแลงครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออเนี่ยนะ
เนี่ยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง
ผู้ใดอยากเอาพันธุ์
โครงสร้างใหญ่โครงสร้างดีครับผม
อันนอกเลี้ยงจักหน่อยถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มันอีเลี้ยงหน่อยเด้อปีหน้าเด้อพี่น้องหุ่นมันเอาทายมันให้คอย
อืม ครับเนี่ยพี่น้องนี่คือ
สามแถว
ไอ้สามแถวนี่คือพันธุ์สั่งมาจากในเน็ต อ่าพันธุ์ยังก็พอพันธุ์
พันธุ์อีเลี้ยงหน่อย
พันธุ์อีเหลียงหน่อยพี่น้องด้วยสิสิปลูกที่แน่จักหน่อยพี่น้องสังเกตเลยครับเนี่ยสิปลูกที่แน่ครับผม
เออปลูก บ่บ่บ่ปลูกเอาหัวปลูกเอาต้น
อ่า โงปลูกเอาต้นเพื่อว่าเฮาสิได้ขยายพันธุ์ไปทางหน้าเนาะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาเด้อ
มันตายเบิดได้หดน้ำเอาช่วงแรง
อ่า <laughs> เนี่ยแต่ว่าทางในนี่พันธุ์ยังพ่อทางในนี่
พันพุ่งเพชร
พันธุ์พ่วงเพชรพี่น้องอ่าพ่วงเพชร
เออหัวตาสีเขียวหัวตาสีฝน
ครับนี่แหละพี่น้อง
บูเฮ้ยเสียงกินบึ้งเสียง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินหญ้าพี่น้อง
เออพุ่น เป็นแต่ ว่าอยากกวนเหล้านี่เดี๋ยวนี้พวกนี้เหล้ากิน
ครับ เนี่ยผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อนี่สำหรับนี่แหละแม่ท้องนะควายท้องแล้วเด้อพี่น้อง
เออ พูด
เนี่ยเอาไปใส่หญ้าพี่น้องหญ้ากำลัง
เออ พูด
กำลังปงกำลังงามเลยพี่น้องฝนตกใส่แล้ว
โอ้ยมูเจ้ายินเสียงหยาบ่
เนี่ย
พูด
เออ
พูด พูด
เอาพ่อฝากไหมครับบัดนี้เอาเออให้เพิ่นกินซะ
เอา ขอบคุณขอบคุณมือเอื้อนเด้อพ่อกันพ่อใหญ่สายชนโอ้นบ่าวสายชน
ครับ ครับผม
ดูศรีสะเกษเด้อมือเอื้อนพ่อใหญ่ไก่สิจัดส่งไปให้โดยสวัสดิไอโดยสวัสดิภาพ
ครับผม
เอาให้คำคำคุ้นคุ้นออกแม่แพ้ลูก
เอา ครับผม
คันออกตัวแม่ทรงข้าวข่อยแน่ล่ะ เออมือนั่นนี่แม่ย่นดูเตอใส่ก็คืออยู่สกลนคร
<laughs> ครับ
พ่อใหญ่ไก่ค่อยออกแล้วได้เป็นตัวแม่ตัวโอ้ยดี้ใจน้ำเพิ่นอยู่
โอ ครับ เนี่ยแหละพี่น้อง
อันท้องสิบเดือนสิบเดือนกว่า
อืมท้องสิบเดือน
เออมันออกก้อนกำหนดอยู่บ่เหรอออกก้อนอยู่พันอาทิตย์นึงแต่ว่าเป็นหยัง
เอา อืม ครับผม
ก็ถือว่าสมบูรณ์โอ้ยได้ตัวบักไงนึง
ครับผม
เอา
เอาก็ขอบคุณ
เอาจัดละครับ
เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ผู้ที่โทรมาสอบถามเรื่องควายแน่พี่น้องว่างหันก็บ่ได้ลงไปสี่หามือเนาะ
แมน
อ่ากับพี่น้องก็โทรมาสอบถามหลายอยู่เอาถ้าเบิ่งมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ
โอ้ยหลายหลาย พ่อใหญ่ไก่หางเทียกับพ่อได้รับสายเพราะว่าไปปลูกมัน
ครับผม
สองสามเมื่อหัวตะเลี้ยวนี่แหละพี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง
อืม
ครับ
โอ้
<laughs>
เอาเอากันละ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ